เอาละครับ เรามาฝึกถ่วงน้ำหนักครั้งแรกของน้องเขานะครับ ก็คือไอคลิปด้านล่างนะครับ ก็เป็นเซตแรกนะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดสิบเซตนะครับ เนี่ยครับก็ถ่วงน้ำหนักก็ใช้ขวดขวดน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ใส่น้ำก็ประมาณที่ผมชั่งดูนะหนึ่งกิโลนะครับ ก็เซตครั้งเอเซตแรกก็ด้านล่างขวามือนั้นก็คือน้องฝึกได้ทั้งหมดก็คือ maximum สิบสาม ครั้งนะครับ ครั้งที่สามหมดแรงครับ ส่วนคลิปใหญ่ก็คือเป็นเซตที่สองนะครับ เราไปเซตที่สามกันเลยนะครับ เนี่ยครับ อัดให้หมดแรงทุกเซตนะครับ มีทีนี้น้องเขาก็ได้รู้แล้ว เอ๊ะทำไมฝึกเองไม่พัฒนาครับ แต่พอได้สัมผัสสิบเซตจริง ๆ นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ บางคนก็ไม่เชื่อว่าสิบเซตนะครับสิบเซตนะครับสิบเซตก็ไม่เยอะครับ ฝึกแป๊บเดียวครับ เซตที่สี่ก็ไปต่อนะครับสิบสิบเซตอ่ะก็คือเดี๋ยวนะ พอดีอ่ะน้องเขาก็คือเวลามีขีดจำกัดไง แล้วผมก็บอกว่าถ้านั้นก็คือเวลาไม่พอมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงผมบอกเลยให้ฝึกท่า dip ไปเลยครับวันฝึกอกครับ ก็คือสิบเซตครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บท่าวิดพื้นสองท่าครับนะครับ เซตที่ห้าก็ไปต่อเลยนะครับ คือเรื่องจริงก็คือที่ผมบอกน้องเขาน้องเขารู้แล้วก็ฝึกกันทั้งหมดห้าท่าท่าละสิบเซตนะครับห้าสิบเซตทั้งหมด คือรุ่นแรกอ่ะมีคนได้สัมผัสแล้วนะครับ น้องสองคนครับก็คือน้องคนลาวครับ ที่ฝึกสามเดือน ฝึกกับผมห้าเดือนสามเดือนรูร่าเปลี่ยนกับน้องอีกคนครับที่ฝึกกับผมห้าเดือนครับเขาได้สัมผัสโปรแกรมก็คือห้าท่าห้าสิบเซตมาแล้วครับไอ้นี่สิบเซตฝึกแป๊บเดียวเองครับ <coughs> มันตดยังไม่ทันหายเหม็นนะแป๊บเดียวอะผมบอกเลยไม่ถึงประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำที่ผมคำนวณเวลาที่น้องฝึกอะรวมพักรวมอะไรแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวครับ แล้วก็เราไปเก็บท่าวิดพื้นถ้าเรามีเวลานะเก็บวิดพื้นอีกสองท่าก็คือวิดพื้นท่าปกติครับกับวิดพื้นคุกเข่าครับก็แค่นั้นครับอันนี้มาเซตที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมให้ดูก็คือเจ็ดเซตกันจริง ๆ ครับ ก็ไม่ไม่มี fake ครับเนี่ยเซตที่แปดก็มาแล้วครับเนี่ยครับ คือผมถามหน่อยถ้าเราฝึกเองอ่ะคือเราจะเริ่มยังไงก่อนดีเนี่ยครับ ข้อดีของการมี guideline มีคนให้ความรู้ มีคนให้แนะ มีคนคอยให้แนะนำครับ คุณจะได้ไปถูกก็คือตอนเนี้ยก็ผมบอกน้องก็ว่า <coughs> ประมาณสองเดือนเนี้ยคือต้องเค้น เค้นให้หมดแรงครับ เอาหน้าอกให้มันออกมาให้ได้ครับ เพราะว่าน้องก็คือเป็นคนที่เป็น skinny fat ครับ <coughs> พวกเซตที่เก้าแล้วครับ skinny fat ก็คือมีพุงมีพุงหมาน้อยครับ แต่ก็คือหน้าอกน้อง <coughs> ไม่มีเลยครับ หน้าอกแบนราบเลยครับพุงมันนำหน้าอกครับ <coughs> ทีนี้ก็เราก็ต้องเอาก็คือหน้าอกดันขึ้นมาครับ ถ้าหน้าอกขึ้นมามันก็มันจะดูดีครับ ก็ครบแล้วครับ ทั้งหมดสิบเซตนะครับ ลองฝึก dip สักสิบเซตดูนะครับ